แต่กี้ผมเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เวลาซิมผมไปซิมตอนมันบ่ซิมน้ำมัน คันซิมตอนมันเฮาสิบ่รู้จักความนัวความเค็มมันเด้อ มันต้องซิมน้ำมันเด้ บอกผู้บ่ทันได้รู้ ประสบการณ์ตรงจากตัวผมเองเคยเฮ็ด นี่ล่ะหน้าตามันออกมาแล้ว โหดคือหน้าข้อยเลย สีสัน ขาดหยังน้อบัด หลักแรกชูรส บ้าบ่พออย่ามาหาเฮ็ดเด้อ เฮ็ดตำบักแตงตำแจ่วตำบักหุ่งใส่ผงปลาไทยคือข้อย ใจบ่กล้าอย่ามาหาเฮ็ดนำข้อยเด้อ ผงปลาไทยมันเป็นผงปรุงรสคือกันกับรสดี ผมเฮ็ดกับข้าวผมใส่ตลอด ตำแจ่วก็ใส่ ตำบักหุ่งก็ใส่ เรียบร้อย เบิ่งบาดโซ่อีกจักบาทก่อน อีกดอกหนึ่งจุ๊บ ปาดโธ่ มาเด้อบาด บ่ได้เอิ้นเล่นอีหลีเด้ เอิ้นจากใจโดยใจจริง <laughs> สวัสดีครับคุณหนึ่งกันยา คุณผีนิพาพร ไปหากล่องมาใส่ก่อน ที่ตนมาหน่อยข่อยเนี่ย บอกให้เข้าเจ้ามาเอาไปเลี้ยงซอย ปาดโคกใหญ่ เทิงเมียเทิงลูก เข้าเจ้าว่าสิมาเอามานี่ ย่านมันได้ไปน้องเข้าเจ้าอยู่เลยหมุนเขาแจไหมเทิงเมียเทิงลูก บ่เคยเป็นอาการแนวนี้จักเที่ย ว่าหมาโง่ก็บ่แม่นเด้ มันบ่เคยเข้าไปนอนแจนจักเที่ย มื้อนี้หมุนเข้าไปนอนเทิงแม่เทิงลูก ตะลิตนอีหลี มันสิเลี้ยงเอาเองก็บ่มีหม้องอยู่ ฝนตกมาน้ำท่วมพื้นเปียก แต่ที่ต้นสาดมันบ่มีหม้องนอนหม้องเล่นมัน อยู่บ้านจัดสรร บ้านจัดสรรเขาจัดความสุขให้แต่คนจัดสรรความสุขให้แต่มนุษย์ เบิดค่าโคกซะเนาะ มืดที่มันแจกเนี่ย เทิน